เราจะเจาะตู้ built-in ด้วยตัวเอง คือคราวก่อนอะพี่ทำไว้ให้ ตกใจเลยเดิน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 
หลุดค่ะ
มาไม่พร้อมกันมึง เงี้
วันนี้มาห้องหมดนะ แล้วดูของฝั่งนี้ นู่นถ่ายไปงานคราวก่อน
ยุ่ง
นู่น พีคสุดคือตรงนี้
ยุ่งอุ้ยอันนี้คลินิกตัวใหม่อ่ะ
เนี่ยเปลี่ยนเรื่อง
เขาบอกชุ่มชื้น100 ชั่วโมง100 ชั่วโมงมึง
อย่าเพิ่งดูก่อนดูของ
กูสาเปลี่ยนเรื่องอย่ามาวุ่นวาย
แล้วดูไม่พอ
กองทุกอย่างที่นั่งอยู่ตรงไหน โอ้โห
มึงนี่กูออกไปทิ้งเยอะแล้วนะ
ทิ้งตัวมึงอ่ะน่าจะดีที่สุด
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wonder Boy ครับเกริ่นเข้าเรื่องกันเนี่ยวันนี้เป็นวันเสาร์ไงเป็นวันว่างของมดก็กำลัง
อ่ะ
unpack เขาเรียกอะไรนะพัสดุไม่ก็เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นน่ะมดแอบสั่งของรับมารับแค่ไหนเดี๋ยวมาคอยดู
อะไรวะเนี่ยแทนที่จะเคลียร์ของนี่ก็คือเพิ่มของนี่ อะไรกันเนี่ย
จอวัสดุ ก็คือไม่มีที่เก็บแล้วนะก็ยังมาเรื่อยๆแต่ก็มาได้เรื่อยๆครับมดรัก อ๋อก็คือเขาเป็น่แบบ
ของที่ใส
standee
โอ้ยคุณมดครับ จะไม่เคลียร์หรอครับเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ฮะ
อุ๊ย
ได้เลิกไหม
เอาละฮะคุณผู้ชมได้เริ่มแกะกล่องนี้
นี่คืออะไรพูด
สิ่งนี้คือสิ่งที่จะมาจัดการให้ห้องของเราเนี่ยมันดูรกน้อยลงไม่กล้าบอกว่าไม่รกนะรกน้อยลง
อะไรวะแผ่นไม้ เอามาทำไม
พาไปดู
ดูอะไรวะ
พาทุกคนไปดูกันมุมเนี้ยมุมไม่เคยเปิดให้ทุกคนดูพร้อมหรือไม่
พร้อม
ใช่หรือมั่ว
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเราจะต่อตู้เพิ่มเพราะเนี่ยมันดูยังมีช่องอยู่ป่ะเนี่ยกูว่ามันเนี่ยน่าจะแบ่งได้อีกประมาณแบบเนี่ยตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนี่ได้อีกทีหนึ่งนะเราก็จะเอาครีมมายัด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 
อ๋อก็คือจะเพิ่มชั้นตรงนี
เย้
้
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างแรกก็คือไม้พอดีหรือเปล่าก่อนหนึ่ง
พอดีเหรอ
พอด
เฮ้ยพอดีี
พอดีเด้เลยเราจะเจาะตู้ built-in ด้วยตัวเองคือคราวก่อนอะพี่ทำไว้ให้ กูไม่ได้ทำนะมึงเห็นป่ะความไม่เนียนก็คือ
เหรอ อ๋อ
เนี่ยไม้มันคนละอันอันนี้คือพีเจาะไว้ให้เว้ยนี่ก็คือเลยสั่งมาเป็นสีขาว
จริงๆไม่ได้ควรแค่จัดแค่ตรงนี้ควรจัดทั้งห้อง
จัดการมึงอะ เอาละฮะคุณผู้ชมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยไม่ใช่กูเองเริ่มจากแผ่นแรกกันดีกว่า
ยังไง
น่าจะตรงนี้ไหมเนาะ
ดูจากอันนี้ก็ <laughs> เหลือชั้นเดียว
เราจะต้องตรงนี้หนึ่ง
อ่ะแล้วมึงจะเอากล่องไว้ไว้ไหน
เราจะทิ้งไงทิ้งไง ทิ้งไง
ถ้าจะทิ้งกล่องก็โอเค
ไหม เก๋ไหมทิ้งมึงด้วย
ได้กูไปพร้อมกล้อง
อ่ะโอเคอย่างแรกเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อน
จ้า
หมุดเขาเรียกว่าหมุดปะ
ไม่รู้
เขาเรียกว่าปุ่มรับชั้น
รับฉันละแต่ไม่รับเธอ
รับชั้นไปดู แล้วก็เหมือนดอกสว่านปะก็
วาน
สว่านครับ แล้วก็แผ่นไม้ครับพระเอกของเราซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดในวันนี้นะครับเราได้มาจากไทยวัสดุทั้งหมดเลยก็คือไปที่เดียวจบและคืออะไรมดไม่ได้ไปเองนะทุกคนมดกดสั่งซื้อออนไลน์คือช่วงเนี้ยทั้งโควิดเอย PM 2.5 เอยอ่ะมดไม่ค่อยอยากออกจากบ้านว่ะออกไปก็เป็นสิวแล้วเราก็ต้องใส่มาก็ต้องระวังนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับง่ายมากๆครับทุกคนแค่กดเข้าไปใน thaiwatsadu.com ครับเขามีทุกอย่างพูดมาคิดว่าอะไรที่เขาจะไม่มีพูดมา
เลื่อยไฟฟ้า
มีสมมุติอยากสร้างบ้านอ่ะเข้าเว็บ thaiwatsadu.com เว็บเดียวจบสร้างบ้านได้เลยทั้งหลังมีโครงเหล็กโครงไม้สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าตู้ต่างแต่ตู้เสื้อผ้ากูไม่มีฝาใช่ไหมกูแบบ
อีเวน
กูอยากกดให้เติร์ดจังเลยเอาฝาตู้เสื้อผ้าไปน่าเกลียดมากทุกคนคือทุกวันนี้ตู้เสื้อผ้าพัง
อืมไม่มีฝา
อุบาท เลื่อยไฟฟ้ามีสว่านมีตะปู
ผ้าม่าน
มีพรมมีของโอท็อปด้วยมึงกูเข้าไปมีพรมโอท็อปมีกระเป๋าโอท็อปมีพัดก็แบบไทยวัสดุทุกอย่างมีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยเครื่องฟอกอากาศเตารีด
ฮะ แอร์ทีวี
มีครบมีทุกอย่างแล้วก็วันก่อนที่กูตกใจก็สุดมีพวกแบบน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำก็มีครบทุกคนทุกคนอยากได้อะไรเข้าไปที่ thaiwatsadu.com ครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยกดช้อปปิ้งเขาก็จะให้เลือกสาขาที่ใกล้เราเขาจะจัดส่งมามันก็จะเร็วด้วยแต่
อืม แต่ เนี่ยเราอะเอาสักที
โอเค <laughs> แล้ววันนี้มันมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆมาแจกด้วยครับสำหรับลูกค้าใหม่เพียงแค่เพิ่มเพื่อนใน LINE แอดไทยวัสดุก็รับส่วนลดไปเลย100 บาทและสำหรับลูกค้าในช่องทางออนไลน์สมัครสมาชิกใหม่รับฟรี200 บาทกันเลยทีเดียว
ใช้สว่านเป็นไหมก่อนหนึ่ง
ใช้สว่านได้ไหม สว่าน
สว่านไม่ช่วย
เริ่มยังไงอะมึง
เปลี่ยนหัวเฮ้ยวัดก่อน
เนี้ยเหรออันนี้
กระสืออีสัส
เอาออกมาก่อนเนาะอย่างแรกเนาะไอ้ทุกคนอยากได้ไหมใช้ดีมากเลยคอลินเดอร์ฟาร์มแจก
แจกเก่ง โอ้ย
ทั้งหมด ประมาณ 19 นิ้ว
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
ประมาณ10 นิ้วเนี่ยอีสัตว์พอดีอุ้ย เนี่ยทุกคนพอดีเล่มเลย
ทันปะ
เขารู้หมดคนหยาบ
เขาวัดจากข้างๆแล้วก็ mark เอาไว้ไงหนู
ทำไมป่าต้องขึ้นเสียงด้วยอ่ะเย้เด้อนี่แล้วก็จะจับประมาณนี้เนาะ
เอ้ย สักพักเอียงใช่ปะ
ไม่เห็นต้องแปลกใจ ถ้ากูคนอย่างกูจะทำเอียง ถึงเวลาสำคัญแล้วคือเวลาที่เจาะ
แต่ถ้าเจาะก็คือแหกไปทะลุไปฝั่งนู้น
มือนั่นแหละที่กูกลัว เยโด เยโด
เออ
มันต้องเสียงดังแน่เลยอะมึง
ไม่ดังหรอก
กูกลัว
อ่ะแล้วไหนบอกว่ามึงจะมีที่รองไง
เอ้ยลืมเขาก่อนหมดทำมาทุกคนแล้วพอเจาะไอเนื้อไม้มันก็หล่นลงมาบนครีมเต็มเลยวันนี้เติมมาเลยแนะนำให้หาอะไรมาลองคือเขาก่อนอะสุดท้ายก็เอาไดสันมาดูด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 เว้ย
ในสันเก่ง
โอ้ไม่เข้าสักทีอะ
<laughs>
คิดดังเหรอขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเขามีไฟด้วยว่ะ เสร็จยังเสร็จแล้ว
ยังชี้ให้ดูว่า
อ๋อ
ลงไปนู่นแล้วแม่
ช่วยได้หน่อยดิ
เราจะต้องขยายรูอะทำไงอะ
อ้าวหัวสว่านมึงมาอยู่ที่เบอร์หัว
เบอร์มันขยายทีละ 0.5
แล้ว
เอ้ยทีละ1อะมัน1 2 3 4 มิลเงี้ยอันเนี้ยเรื่องมาแบบ4 มิล
แล้วมีอันที่
ถ้า 5คือมันใหญ่ไปเลยก็เลยคิดว่าอันนี้เราน่าจะต้องแบบควงสว่านเองต้องร่อนร่อนอะต้องร่อน
ปกติไม่น่าใช่วิธี
หรอ ตกใจเลยอ๋อนึกออกแล้วคราวที่แล้วว่าเราเอาอันเนี้ยขยายเลยจิ้มอันเนี้ยพึบเข้าไปงั้นเดี๋ยวเราจะลองใช้วิธีการเดิมอันเนี้ยเป็นเจาะรูแล้วอันนั้นเปิดรูทะลวงทะลวงเดี๋ยวมึงจะโดน
แค่ <laughs> สวัสดเก่ง อ่ะก็ไม่ลองแล้วล่ะจริงๆดู
ละฮะคุณผู้ชมงง
หนูทำอะไรกันเนี่ย
เปิด โอ้ไม่ นะฮะ
อันนี้คือหัวทะลวงเหรอ
เอาแล้วนะฮะทุกคนตื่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 นเยโด
เข้าด้วย
มีอะไรแข็งๆไหมยืมหัวมาตอกหน่อยดิเติร์ด
หัวกูอ่อนอะโดนหลอกง่าย อ้าว <laughs> มันได้เหรอมันจะอยู่ยังไงวะ
เมื่อกี้เราคุยกันว่าเครื่องดูดฝุ่นมีไข่ไหม มีทุกคน ล่ะถึงวินาทีที่แห่งการรอคอยตื่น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 
หลุดค่ะ
มาไม่พร้อมกันมือ เยี่ยวปะ <laughs> ตอนน่ะ งู พี่ช่วยด้วย มันมีรูไหนรูหนึ่งที่แบบสูงกว่าเพื่อนไม่รู้อะอ๋อรูนี้มันตื้นแบบตื้นมากเลยอะนี่นึกว่าวันนี้จะทำเร็วนะเนี่ย
ก็เร็วอยู่นะแต่แค่ไม่ได้เรื่อง
ช่วยด้วยทุกคนมันเติร์บูลลี่หมด
หลังจากที่เจาะใหม่แล้วอีกหนึ่งรูนะครับ
ก็คือมดเจาะอีกรูทับข้างบนไปเลย ปับ
พอดีเหรอ เฮ้อ เป็นกูใส่กาวไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ร่วงอีกอ่ะ
เฮ้ยมึงค่อนข้างอยู่นะ
ค่อนข้างอยู่
แต่ว่าอะไรวะมึงว่าอยู่ไหม
อยู่แต่กูว่ามันมีสิทธิ์ร่วงลงมาอีกอีตัวเนาะอีตัวเดือยอันนั้นน่ะใส่กาวเลยเว้ย
ใส่กาว ใส่กาว สำหรับกาวนะคุณผู้ชมมดไม่มีแต่ไทวัสดุมีค่ะ
โอ้ตบมือตบมือ
ลูกค้าต้องรักกูแล้วล่ะเฮ้ย
นั่นไง
ชัวร์เลเตอร์กาวไปติดรองเท้าอ่ะ
ซ่อมรองเท้าเฟอร์นิเจอร์และเครื่องหนัง
เครื่องหนังเชียวนี่ก็ติด4อันเลยไหม เนาะก็ประมาณนี้เนาะ หรือเอาเยอะๆเย้เด้
ชุบไปเลย ตอนนี้เขาจัดของกันเสร็จแล้วอะถ้าเขาทำพร้อมเราอะ
เอาหน่าทุกคนแม่บ้านมือใหม่เนาะ
พ่อบ้านค่ะ
แม่บ้าน นะครับโอ้ยเผลอพูดไม่พออีกแล้วอ่ะ
หยาบโลน
กูต้องทำอะไรมีคนบอกว่าให้พี่มดใช้ชีวิตหนึ่งวันโดยแบบห้ามพูดคำหยาบบอกทำยังไง
ตื่นมาก็หยาบแหละด่า Google
ได้ตื่นมาคือทะเลาะ Google กูเฮ้ย Google แม่งไม่ไปอี Google
คนมันหยาบ
ขอโทษที พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
แหมทีนี้เราได้ยินกูนะ Google นะงั้นอันนี้เราทิ้งไว้ให้กาวแห้งก่อนนะครับเราไปเริ่มชั้นต่อไปกันดีกว่าจริงๆอันนี้ถ้าขยับลงมา
ไหน
อ๋อไม่ใช่
แน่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 หาทำ
อันนี้เนาะ
ใช่
แล้วไม้อันเนี้ยกูกะจะเปลี่ยนเป็นสีขาวด้วยกูสั่งมาเผื่อเนาะเปลี่ยนให้มันเข้ากันดีกว่าเนาะ
อืมสุดยอด
อ้าวอีเชี่ยอันนี้ไม่มีหมุดแล้วมันอยู่มาได้ยังไงตั้งนานวะเนี่ย ครึ่งหนึ่งเหรอเล็กไปปะหรือไม่วะถ้ามันเล็กมากเราจะมองไม่เห็นอันหลังไปเลยอันหลังคือเหมือนโดนลืมไปเลยอะ
ทุกวันนี้มันก็ลืมทุกอย่างที่อยู่ในนี้แล้ว
เออจริงงั้นเจาะเลย แต่มันดูเอียงๆเนาะเสร็จไป2ชั้นแล้วนะ
ก็ดีนะ อ่ะพอแล้วล่ะเจาะเพิ่มข้างบนอีก2อัน
พอคิดว่าจะต้องย้ายอีนี่ออกมาทั้งหมดเพื่อเปลี่ยนเป็นไม้สีขาวคือเหนื่อยละ เอาละฮะคุณผู้ชมเราก็ fast forward เจาะหมุดเสร็จเรียบร้อย
ปึ๊บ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 
ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอีเติร์ดเลยแม้แต่นิดเดียว
เป็นห้องของคุณไง
เฮ้ยมึงกูได้ที่เก็บของเพิ่มขึ้นเยอะมาก
เจอ
มาก
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้
เย่
แล้วดูของที่อยู่ข้างนอกนั้น
ท้อคือตอนเก็บไอ้นี่กลับเข้าไปอ่ะแต่กูต้องเก็บนะไม่มีที่นอนละ ท้อ
หนูต้องสู้นะของหนูอะ จุดเกิดเหตุ
ณ จุดเกิดเหตุ เหนื่อย
ไม่ได้
ไปและตู้กัน เสร็จแล้วทุกคน เติมมากี่โมงบ่ายครึ่ง
อืม
ตอนนี้5 โมง
ไหนบอกว่าแป๊บเดียว
แต่มันหายไปหมดเลยทุกคน
โอ
ทุกค้นยินดี happy ตื่นเต้นกับมดหน่อยอันนั้นก็คือขยะทั้งหมด น่ากลัวแบบน่ากลัวมากอ่ะกูว่าหลักๆอ่ะปัญหากูคือกูได้มาเป็นกล่องใช่แล้วกูเสียดายวันนี้ก็คือไม่เสียดายแล้วอันนี้ก็อาจจะไปแจกพี่แม่บ้านอะไรเงี้ยให้ช่วยกันใช้นิดนึงเนอะส่วนของทั้งหมดมันไปอยู่ในตู้เดี๋ยวมาพาไปดู
แพคเกจจิ้งทั้งหมด
ว้าวได้ผลนะยังเหลือชั้นเต็มๆอีกชั้นหนึ่งอันนี้ก็คือแบบ
โอ้ยังเหลืออีก
Oh my god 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 มีกี่หน้า เป็นทศกัณฐ์10 หน้า
ทศกัณฐ์ยังบอกว่าเหลือ
โอ้ยดูดีมึงมันก็แบบ อยากมีงานเพิ่มป่ะเติร์ด
ไม่ โอ้ยเฮีย
ก็ปิดไว้อย่างงี้ก็เรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังไงก็ตามถ้าใครอยาก makeover ห้องตัวเองหรือว่าอยากสั่งของต่างๆนานาสำหรับใช้ที่ห้องนะครับก็อย่าลืมเข้าเว็บ thaiwatsadu.com ครับไม่ต้องออกไปช็อปเองส่งถึงบ้านแล้วก็มีของครบทุกอย่างตั้งแต่แบบว่า
โครงเหล็กฝาบ้านฝาผนังเพดานพื้นพรม
เขามีขายหมดเลยครับสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับ thaiwatsadu.com นะครับทุกคนถ้าอยากให้มดเก็บห้องอีกก็บอกเพราะว่ามีตู้เสื้อผ้าอีกนะที่น่ากลัวอยากเห็นไหม เซิร์ฟแม่เติร์ดมา
ไม่อยากเห็นเลยอ่ะ
ตู้เสื้อผ้าของกูก็คือแบบปัญหาก็คืออันเนี้ย
ตากล้องเป็นคนอื่นใช่ไหม
มึงนะต้องเก็บเลยอันนี้ก็คือแบบ ที่รีดแล้วแต่มันเต็มทุกคนอันนี้ก็คือที่ซักแล้วแต่ยังไม่ได้รีดทุกวันนี้ก็คือกูอยากได้เสื้อสีขาวกูจะสีขาวสีขาวแล้วก็ตัวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันนี่ก็แบบว่าเต็มแน่นไปหมดเลยอะถ้าอยากดูก็ request มาได้
อย่าอยากดูเลย
เดี๋ยวรอลูกค้าก่อนว่าจะเป็นเจ้าไหน
แต่ว่าถ้ามีตู้เสื้อผ้าส่งมาให้กู
ได้ไทยวัสดุส่งไปให้เติร์ดครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือ เปิดประตูออกไปข้างนอกไม่ได้ โอ้ my god เอาไปทิ้งก่อน
ไปจ้า
บาย